แม่ครัวก็มีเด็กยกอาหารก็มี จะเสนอหน้ามาทำแทนทำไม
ไม่ได้เสนอหน้าทำแทนแต่ทำเพื่อตอบแทนพระคุณเจ้าสัวเรื่องให้ที่พักแล้วก็เงิน
เงินค่าอะไร เจ้าสัวคะเงินค่าอะไรอะคะ เมื่อคืน
เศรษฐกิจมันหมุนเวียนเราจ้างคนเขาได้เงินก็ไปใช้จ่ายซื้อของ ร้านค้าก็ขายได้เงิน สินค้าฉันก็ขายได้เงินก็กลับมาเข้ากระเป๋าฉัน
ขอบพระคุณมากนะคะที่จะจ่ายเงินเดือนให้หนูเดือนละ50,000
50,000นี้รวมค่านอนเมื่อคืนด้วยหรือเปล่า
อุ้ยอย่าดูถูกกันสิคะเงิน50,000เนี่ยคนบางคนนอนตั้งหลายครั้งแล้วยังไม่ได้เลย ฉันทำงานแลกเงินเจ้าสัวเท่านั้นค่ะ
นางแก้วมันไปฝึกวิชาปากหมาจัดจ้านมาจากไหนวะเนี่ย โอ้โห
ฉันจ้างขวัญหล้ามาเป็นเลขา มาช่วยหยิบจับเอกสารรับโทรศัพท์
แต่นี่มันหน้าที่บัวนะคะ
ฉันยกเลิกไปแล้ว หน้าที่ของเธอ ก็คือไปเยี่ยมคุณทองเย็น ฉันจัดรถรับส่งให้เรียบร้อยแล้ว
นี่จะใส่หัวบัวเหรอคะ
คุณทองเย็นโทรมาเมื่อเช้าว่าจะมาเยี่ยมบัว แต่บัวเป็นเด็ก น่าจะไปเยี่ยมคุณทองเย็นมากกว่า
แต่บัวไม่อยากกลับไปที่นั่นอีกแล้วค่ะ
เจ้านางคงไม่อยากไปเจออะไรที่เจ้านางไม่อยากเจอนะคะ
อยากกินไข่ดาวทีละ3 ฟองไหมล่ะขวัญหล้า
ใช่ขวัญหล้ามากินไข่ดาวสามฟองด้วยกันสิ
มึงท้าทายเกินไปแล้วนี่ขวัญหล้า
แม่อยากจะเข้าไปดูว่าปานแก้วอยู่ที่บ้านเจ้าสัวหรือเปล่าแต่เจ้าสัวบอกว่า ไม่ต้องให้แม่เข้าไป บอกว่าจะส่งเด็กกลับมาเอง
นั่นสิครับแม่ แบบนี้มันดูมีพิรุธนะครับ
นั่นสิ
เปรมส่งคลิปเสียงมา เราจะเป็นคนใช้ลายนิ้วมือคำปันใช้รหัสผ่านส่วนบุญมีเก็บกุญแจไว้ใช้ในยามฉุกเฉิน ทีนี้ก็จะไม่มีใครเข้าใกล้และแตะต้องช้อปปิ้งได้อีก บุญมี อธิบายให้คำปันเข้าใจอีกทีด้วย
ครับผม
พี่สูคะ
สืบหาบ้านเจ้าสัวด่วน
ได้ค่ะ
เธอจะไปที่ไหนใจของฉันก็ไปกับเธอเส้นทางที่ต้องเจอจะไกลแค่ไหนไม่หวั่น ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ